น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง อยู่กับบ่าวหมีแล้วก็สอง
การบานทั่วท้องนา เมื่อเดือนกุมภา มีนา เมษายน คิดฮอดหัวใจคนจน เคยบุญปนดอก สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน
สบายดี
จ้า สิพาสี
เอาพากันไปทางใดเจ้
พานางผีมาเบิ่งดอกจานพี่น้อง
อ๋อ บ่เคยเห็นติ
เอาสิไปเลาะทุ่งดอกจานพี่น้อง
พอดีมาจากบ้านเจสีพี่น้อง
พานางไปกินดอกจาน สมัยน้อยๆ พี่น้อง สมัยเรียนน้อยนะ ไปโรงเรียนผ่านต้นดอกจานบ่ได้นะคะ ต้องแล่นคือต้นหมากดอกจาน ไปดึงมากินจูบกินน้ำหวาน
จูบกินน้ำหวาน อันนี้
เขาก็สิพามาย้อนอดีตไป หลังตอนสมัยน้อย
มื้อนี้สิพาพี่น้องไปชมทุ่งดอกจานก็ว่าได้ เพราะว่าทุ่งนานี่มีแต่ดอกจาน สังเกตเบิ่งทางด้านหลังนะ แต่ละต้นนะบาน
บานทั่วทุ่งนา เมื่อเดือนกุมภา มีนา เมษายน คิดฮอดหัวใจคนจน ที่เคยปีนต้น
ต้นบ่เป็นตา
ดอกจานประหารใจ
เอา <laughs> เบิ่งให้เจ้ขึ้นไปเด้อ คือต้นน้อยแท้นี่ พี่น้อง ดอกจานพี่น้อง อู้
พี่นี่กว่า
โอ้ย มันบ่หลายเจ้ ไปต้นนั่น
โอ้ย ต้นน่ะ
อุ้ย พี่น้อง ดอกจานพี่น้อง ต้นนี่แห้งหลาย เต็มต้น เนาะ หลายคู่หลายคนละเห็นแล้วก็คิดฮอดบ้าน บ้านเฮาช่วง
เคยบานกลางทุ่ง
ช่วงต้นเดือนกุมภา ดอกจานก็เริ่มบาน ป๊าดโธ่พี่น้อง ตาสะออนเนาะ งามงาม เป็นดอกไม้ที่ประดับทุ่งก็ว่าได้ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา เวลายามดอกจานบานนี่แนมไปก็เห็นหุ่งทั่วทุ่งนาพุ้น สังเกตเบิ่งต้นอยู่พุ้นกะ
เขามาเก็บเอาเทื่อละสอบสองสอบ
เอาไปหยังเจ๊
เขาว่างัวกิน
แม่น เขาเจ้าเก็บไปให้งัวเขาเจ้า นี่นะงามพี่น้องงาม หลายคู่หลายคนที่เคยอยู่บ้านนอกบ้านนาก็สิเคยเห็นเนาะ ดอกจานมันสิเป็นสีแบบออกส้มๆนะ คล้ายๆคือดอกแคนี่ เอาเขาจูบกินยามมื้อเช้าบ่แม่นติเจ๊
นี่เขาก็จะบิดขวดมันออกมาพี่น้อง
แล้วก็จูบน้ำหวานมัน
ยามมื้อเช้านะน้ำมันจะหลาย นี่น้ำ
คิดเห็นอดีตหวา มื้อนี้พาพี่น้องมาชมดอกจานพี่น้อง งามงาม
งามบ่พี่น้อง ดอกจานเคยบานกลางทุ่ง ไปบานในกรุงเสียแล้วละนะ
มันหล่นลงมาก็สิเต็มพื้นเลยพี่น้อง งามงาม เห็นแล้วแบบสะออนเนาะ มื้อนี้ก็พาชมดอกจาน เป็นดอกไม้ป่าชนิดหนึ่งที่แบบงามอร่ามทั้งต้น เวลามันเป็นดอกนี่มันสิบ่มีใบเลย มันสิร่วงเบิด
อยากได้เบี้ยมาปลูกเลยเนาะ เพื่อมันจะเป็นดอกนะพี่น้องนะ บ่ตายสามเทื่อพุ่นบ่
เอา นอกจากขุดเอาต้นที่มันเป็นนี่เจ๊
ปะปะ
นี่นี่
ขึ้นไปเซลฟี่อยู่ข้างต้นมะ
โอ้ย เอาขึ้นไปเซลฟี่ไปเจ๊
แม่นปะ
นี่เจ๊ทั้งนี้ป๊าด พี่น้องงาม งามดอกจานเนาะ หลายคนหลายคนที่เคยไปอยู่เมืองนอกเมืองนาหรือว่าอยู่กรุงเทพฯก็สิบ่เห็นแบบเฮาเองเนาะ แบบบ่าวหมี พอเห็นแล้วก็คิดฮอดบ้าน มันสิเป็นบานหุ่งทั้งทุ่งนาเลย สังเกตเบิ่งตอนนี้แนมไปไหนก็สิเห็น สังเกตแนมไปไกลๆอาจสิบ่เห็นในกล้องเนาะ มันสิเหลืองออกสีส้มๆ เอาแม่นหยังเนาะ พากันขึ้น <laughs> มันบ่ได้สูงเด้อพี่น้อง ต่ำๆหนึ่ง แต่ว่าเบิ่งในกล้อง เอาถ่าย <laughs> เบิ่งพี่น้อง ว่าถ่ายภาพออกมาแล้วมันสิเป็น
ไม่จำจ้า
ถ่ายออกมาแล้วมันสิเป็นภาพแบบใด พวกนางพาขึ้นไปเซลฟี่บนต้นดอกจาน เอาถ่ายงามๆเด้อเจ้
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
จะถ่ายยัง
ก็นับก่อน
นับก็นับโพดนับโพดดอก
โอ้ย นับ
ยิ้มจนแข้วแห้ง
ยิ้มจนแข้วแห้ง
กะสินับให้มันฮอด 12 พู้นแล้ว One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10
พี่น้องงามงาม ในทุ่งนาทุ่งนี่นะบ่ได้มีต้นเดียว เป็น 10 ต้นติดๆกัน สังเกตเบิ่งพุ่น เอาปาให้พวกนางเซลฟี่กันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปชมอีกต้นต่อไป ถ้าแนมสังเกตไกลๆพี่น้องพุ่นต้นหนึ่งนะ อันเหลืองๆส้มๆนะแม่นแล้ว สองต้นอยู่พุ่น สองสามต้น ดอกจานเนาะพี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ย หันก็ลงมาจากต้นจานพี่น้องขึ้นไปเซลฟี่
จานเคยบานกลางทุ่ง ไปบานในกรุงเสียแล้วละเนาะ
ไปไป
พี่น้อง
งาม งาม
ได้ซอดอกไม้บักงามๆเนี่ยมาซะไปฝากผู้บ่าว
งามงามพี่น้อง อันที่ว่างามน่ะคือดอกจานเด้อพี่น้อง บ่แม่นคน ขนาดต้นน้อยๆมันยังเป็นนี่
แม่น
พุ่นได้ต้นพุ่นหนึ่งพุ่น
อายุมันก็สิหลายร้อยปีบ่จัก
เออ มันแก่แล้ว มันดอกแล้ว มันเหลือแต่กิ่งง่าน้อย
เหลือแต่ครึ่งหนึ่ง เหลือไผ่เขา
ๆ เนี่ย ต่ำๆหนึ่งเด้พี่น้อง บ่ได้สูงเนาะ
ที่จริงขย้ำใบ
พี่น้อง ใบของดอกจานนะก็มีประโยชน์หลายอย่างเด้อจ้า เขาเอาใบไปห่อขนมหมกก็ได้
นี่ พี่น้อง เหลืองอร่าม พุ้นต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง อยู่ในทุ่งนี่นะเป็น 10 กว่าต้น เด้พุ้นต้นหนึ่ง ดอกบ่หลายพุ้นต้นหนึ่ง พาพี่น้องชมทุ่งดอกจาน
บ่มีเวียก
น้อง ดอกจานเต็มทุ่งนาพี่น้อง สังเกตเบิ่งแนมไกลๆ บ่มีบ่ไปใกล้ พู้น ดอกจาน มีแต่ทุ่งดอกจาน เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆ ระหว่างที่มาแต่หาเจ๊สี พี่น้องก็สิพาพี่น้องชมทุ่งดอกจาน พานางมาเซลฟี่ พู้น พากันถ่ายรูป ต้นนี่ก็เต็มบานเต็มทั้งต้นพี่น้อง ป๊าด งามงาม มาเบิ่งมือกล้อง ย่านบ่ได้มุมสวยๆ มือกล้องกะ
ว้าย ขยับมาอีก จักงามบ่งาม
นอนถ่ายพี่น้อง เพื่ออยากได้มุมที่มันงามๆ
พี่น้องดอกจานจ้า ดอกจานบานทั่วทุ่งนา
สิได้เมือง่ายบ่เหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงก็ได้
ดอกจานพี่น้อง
มามุมนี่ให้ อ่ะ
ยังถ่าย
มันคือผีแท้
เอาแอคชั่น มุมสวยๆ ด้านหลังพี่น้อง
ว่าได้ง่ายบ่เนาะ
<laughs>
ยิ้มเจ้าแข้วแห้งเลย
ในมุมบ่ ดอกจาน สิพาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ บานเต็มต้น บ่เห็นฮอดใบ งามบ่
คันนางเอาได้ผัวนางก็สิมาถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่นี่
จานบานทั่วทุ่งนา สิ้นเดือนกุมภา มีนา เมษายน คิด โอ้ย ดอกที่มันดอกกดโพดเนาะ
งามงาม
พี่น้อง ดอกจานมีคุณประโยชน์อิหยังแน่ พี่น้องไปเฮ็ดหยังได้แน่จ้า
ฮู้จักแต่ใบมันเนาะ ใบมันเอาไปห่อขนม แต่ว่าตอนเฮาผ่านมาเนี่ยเห็นเขาเจ้าอะ มาเอาดอกจานเป็นเท่าใดกระสอบ ต้นต่ำๆ น่ะ เขาเจ้าหานลงมาเลย
แม่น
คือน่าสิเอาไปให้งัว เพราะว่างัวมันมักกินดอกจานเนาะ มันบ่ได้สูงนี่ มันอยู่ต่ำๆ หนึ่งยื้อกระเถิง นี่
คันนางได้ผัวนางก็สิมาถ่ายพรีเวดดิ้งบนต้นจาน
งามพี่น้อง งาม
พี่มา มา มาถ่ายติ๊กต็อกให้
นี่นี่ กำลังบานหุ่งอยู่
ใช้กล้องหน้าถ่ายก็ได้
ดอกจานบานทั่วท้องนา สิ้นเดือนกุมภา มีนา เมษายน
สิได้เมือง่ายบ่พี่น้อง ยังพากันถ่ายติ๊กต็อกอยู่
หัวใจคนจน ที่เคยบินพ้น ดอกจานประหารใจ เจ้าดอกจาน
เอา พากันถ่ายแล้วสิได้เมือง่ายบ่ มันสิ 5 โมงแล้ว
ไป พอแล้วครับ แล้วไปหดผักหดหญ้า
หลายอีหลีพี่น้อง ท่งนี่ ท่งนาบ่มียังบ่ค่อยมีเด้ แต่ว่าท่งนี่นะ มีเป็น 10 กว่าต้น หันไปอีกฝั่งทางกับพุ้น เหลืองๆ นะแม่นเบิด สิได้เมือได้พี่น้อง กว่าสิเมือได้ พากันถ่ายว่าซั่น ขึ้นไปถ่ายต้นนั่น ขึ้นไปถ่ายต้นนี่
หล่อนไปหักมาเฮ็ดหยัง
อ้าว เห็นมันงาม
ปล่อยให้มันงามในต้นมัน
อ้าว แล้วมึงหักไปจังไสนะ หักไปจังไส หักไปจังไสนะ
เอา
หักไปอยากให้มันงาม
อ้าว กูก็อยากงามคือกัน
โอ้
ก็ไปฝากผู้บ่าว
อุ้ย จะไปสิได้ดอกจาน <laughs> ใกล้สิฮอด 14 กุมภาแล้ว
นี่ไง ก็มันบ่มีกุหลาบอยู่เมืองลาวเนาะ เอาดอกจานต้องไปให้
เอาดอกจานนี่แทน
แม่น
โอ้ โอเค คือคิดดีเพื่อนสาว
เฮ็ดซองงามๆ ไปโลด
ผู้บ่าว ผู้ใดเป็นผู้บ่าวของพวกนางนะจ๊ะ
<laughs>
จ้า บ่ต้องรอกุหลาบนะจ้า
จ้า
นี่แหละ ดอกจานประหารใจจ้า
แม่น
เจ๊ ใครอยู่ดอกจาน ดีเพิ่นบ่เอาดอกไม้จันทน์ให้ สิได้เมือแล้วพี่น้อง พี่น้อง สิได้เมือง่ายอยู่บ่พี่น้อง เห็น
จ้า ไหนๆ ก็มาฮอดแล้วก็เอามันคุ้มแล้วจ้า บ่อยากเชียร์เที่ยวจ้า
ดอกมัน
เห็นต้นใดก็แว่ต้นนั่น
ตายแล้วคุณ
Capture one two three four five six seven eight nine
Capture โพสเจอแล้วล่ะ
ต้นนี้นะเขาฮานพี่น้องนี่ แม่น สังเกตเบิ่งเขาฮาน ตอนที่เฮาผ่านมาน่ะ เต็มต้นบักหลายๆ เนาะ
เขาไปเฮ็ดหยังเนาะ
เขาฮานไปให้งัว
เอามาแกงกินได้บ่
งัวมันหลาย งัวมันกินแหม
ลองคือบ่ล่อนคือบ่เอาไปผัด
ไม่เนาะ
จะว่าแซ่บ
ต้นเนี่ยดอกบ่ค่อยหลาย เขาเจ้าฮาน
ดูดิว่าดอกจานเฮ็ดหยังกินได้
พี่น้องนะสิไปเสิร์ชเบิ่งจ้า
ไว้ผลประโยชน์จากดอกจานเฮ็ดหยังได้แน่
ผลประโยชน์จากดอกจานว่าเฮ็ดหยังได้แน่
เอาจักว่าเฮ็ดขนมได้เนาะ มันเป็นสีเด้
เนาะ
จักว่า
เออ
แต่ว่าฮู้ว่าดอกมันน่ะ น้ำมันน่ะกินได้นี่ เผิ้งมันสิมาตอมกินนี่พี่น้อง
มันสิมีน้ำหวาน
หวานคือน้ำผึ้งนี่
นะครับ เขย่าแห่หน้าเห็นบ่ เขย่าแห่หน้ามันสิหล่น
น้ำมัน
นก เผิ้ง แมลงมันมักมากิน ไปป้าเมือแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน
สวัสดี
มื้อนี้ก็แวะมา พอดีเห็นต้นดอกจานงามๆ ก็เลยแวะมาให้ หลายๆ คนคิดฮอด
ป้องปายหลายๆ คนหลายๆ ทางไกลทางไกลก็มาเบิ่งดอกจานนี่แหละจ้า กาสิเฮ็ดให้หลายๆ คนก็คิดฮอดบ้านเนาะ เห็นดอกจงดอกจานนะจ้า
มีใบมันก็กำลังงามไปห่อขนมมก
ไปป้าเมือป้า
เมือ
ไปแล้วพี่น้อง
เอ้า
มันบ่ได้สูงปานนั้น
คือพาโดดขาสิบ่หักติ
คันเขาบ่หานเนี่ยงาม ต้นเนี่ยมันดอกหลาย เขาหานลงจนเบิด ป้า ไปแล้วพี่น้อง
ไปกลับบ้านเรารักรออยู่